กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับมาพบกับผมอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแรมสิบนะครับผมเกม Roblox ฝีมือคนไทย โอเค พอดีว่าแอบเล่นไปนิดหน่อยแล้วแหละแล้วแบบว่ามันมีการพากย์เสียงมีอะไรแบบว่าดีมากเลย ดีมากเลยก็เลยมาลองเล่นดูมามาเปิดหัวกันเลย โอเคแล้วผมก็จะเล่นคนเดียวด้วย เพราะว่าไม่อยากเจอพวกมหาเทพนะฮะ มันจะไม่สนุกเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่อง ผมจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ประมาณนี้ โอเค มีกระดาษ
กูมาอยู่นี่ได้ไงวะ
เออ กูมาอยู่นี่ได้ไง โอเค เส้นด้ายสีแดงเชื่อมโยงกับเธอ ฉันทำให้เธอหมดสติเพื่อที่จะง่ายสำหรับแก และแกอาจจะบาดเจ็บได้ จงปิดชีวิตเธอซะ ไม่งั้นชีวิตของแกจะจบลงที่นี่ เช่นเดียวกับเธอ โอ้ my god มึงทำอะไรเนี่ย ใคร ใครทำอะไร หรือกูเป็นคนทำหรือยังไง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เก็บของก่อน มา รับสาย
ไอ้พายุเพื่อนยากของกู
มึงเป็นใครเนี่ย
เพื่อนพ่อมึงดิไอ้สัตว์หวังเงามาทำไมเนี่ย
เอ้า
กูแค่อยากลองวิชาใหม่กูหน่อยว่ะ มึงน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะเว้ย
แล้วมึงจะมาลองกับกูทำเหี้ยอะไรวะมึงก็ไปลองกับสัมภเวสีเหมือนที่มึงเคยทำดิไอ้หวัง
เออ ฮะ
กูอยากลองวิชาใหม่ไง พายุ
โอ้โห แล้วมาลองวิชากู
เอ้าแล้วมึงจะมาลองกับกูทำไมวะไอ้เหี้ยหวังเดี๋ยวมึงเจอกูก่อนไอ้หวัง
เออ
มึงหุบปากใส่สัตว์แล้วฟังกู ถ้ามึงไม่อยากตายแล้วก็นะ กูให้เวลามึงเลย หาทางออกก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน
โอ้โห
ถ้ากูคำนวณถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเหลือเวลาอีกสามสิบนาที
สามสิบเอ็ดนาที
หืมไอ้หวังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันที่จริงมึงเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะ
โอ้โห
เร็วเข้านะ ห้าสิบแปดวิ
โอ้ แม่งนับละ
ห้าสิบเจ็ดวิ
เออ
ห้าสิบหกวิ ห้าสิบห้าวิ
โอเค โห แม่งนับเป็นนาทีเลย
โหยหวังไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย สัตว์ อุ้ยเหี้ย ออกจากคลินิกให้ได้ โอเค โอเค ได้ได้ได้ แม่ง โอ้โห เวลาแม่งนับแล้วอ่ะ โอเค อู้แม่งนับอย่างนี้เลยเหรอ โอเค กูมีเวลาสามสิบนาทีเพื่อออกจากคลินิกนี่นำไฟฉาย เอ่อสิบนาที โอเค ได้ <coughs> อะไรก็ไม่รู้แหละ ตามนั้น โอ้ย แต่กูออกไปเลยไม่ได้อะ นะเนี่ย ประตูเนี่ย เออ เสือกล็อกอีก ขอบคุณครับ แม่ง โอเค อันดับแรกขอสำรวจก่อนนะ อุ๊ย มีอะไรวางไว้บนพื้นด้วย ฟิว โอเค อันนี้น่าจะ เอาไว้เพื่อสตาร์ทไฟ มา ผมเริ่มมาจากทาง โอ้โห ทางมึงก็ไกลเกิน อันนี้ประตู โอเค เปิดได้ โหยังมืด มีกระดาษโน้ตให้อ่านด้วย โอเค ฉันไม่รู้ว่าฟิวหายไปไหน ฉันสงสัยว่าจะมีคนบางคนอาจขโมย แล้วก็ซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่ง อุ้ยเหี้ยสายสีแดงเหี้ยอะไรเนี่ย มีเสียงกระทรงกระซิบอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้เปิดได้ เปิดสิ ไม่เปิด โอเค เล่นคนเดียวก็สู้วะ มีกระดาษด้วย รหัสจะวางอยู่ในมุม อ่า แล้วก็มีสอง โอเค ได้ได้ได้ และนี่คือ อืม อาจจะเกิดอาชญากรรมได้ ก็โกยเฮียกูเห็นแสงสีแดงกูก็ตกใจละ มา เหมือนว่าจะมีการเอาอาวุธไปซ่อนนะฮะ เพื่ออะไรบางอย่าง โอเค ฉันเก็บกุญแจห้องเก็บของไว้ใน โอเค ห้องตรวจอันที่สี่ หากอยากใช้โปรดไปที่ห้องล็อกเกอร์สี่ เหมือนว่าจะเป็นยารักษานะ ในล็อกเกอร์สี่ โอเค อันนี้เปิดไม่ได้ เอาละ สำรวจก่อน ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ ห้องน้ำเหรอ เอามา ห้องน้ำก็ห้องน้ำวะ กูว่ากูไหว มึงคิดว่ามึงจะไหวกับกูไหมอ่ะโอ้ยสุดกูเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย ห้องก็ห้องคนเดียว ไม่มีเพื่อน กูไม่มีใครทั้งนั้น กูจะเปิด กูจะ กูจะเปิดให้หมด ไอ้เชี่ย โอ้ อืม ใครมาเป็นประจำเดือน เอ้ย มันไม่ใช่ประจำเดือนนะดิ โอเค มาถึงก็เอากูเลยนะ ไอ้หวัง ไอ้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่มี เรายังไม่ได้ไปตรงนี้ โอเค มาดิ คิดว่าแน่กูเหรอ เฮ้ย ฟิว โอเค เอาฟิวมา แล้วก็สบู่ โอ้ my god มันก็มาดิวะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อืม ขอหาพ่อเหรอ <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่คนเดียววะเนี่ย เอ๊ะ ทางนี้ เอ้ย หันหลัง อ่า ไม่มีนะ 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 โอเค สับไฟ อ่า เอาละ เปิดได้แล้วใช่ไหม ไม่ได้ ผมทำอะไรผิด อุ้ย อ่าโอเค ก็ว่าอยู่ อ่ะ โอเค ผมเปิดไฟ ผมเปิดไฟ ทั้งห้องทั้งหอละ อุ้ย โอ้ โอ้รหัสเซฟ สามแปดห้า เก้าสามสาม ปึ๊บ สามแปดห้าเก้าสามสาม โอเค เฮ้ยได้กุญแจ อันนี้โน้ต เนื่องจาก อ๋อกรล็อกประตูห้องรักษาสีชำรุดอ่าเลยใช้ไม่ได้เราจึงติดตั้งกุญแจชั่วคราวแทน กุญแจเก็บไว้ในล็อกเกอร์เป็นประตูที่สามโอเค ได้ โอ้ โอ้ผมเจอแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่นี่ โอ้กูจะบ้ากุญแจห้องสี่อยู่นี่ เออ แม่ง หัวร้อนเลย เอ้า ผิดกุญแจอีก อืม เออ เปิดประตูให้กูเข้าไป โอเค เปิดประตูเข้าไปอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้ my god โอ้ my god กูจะตาย โอ้ กูไม่รู้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ เออ กูไม่ต้องมาสอน อะไรก็ไม่รู้ มีด
ไปป้องกันตัว
เราได้มีดมา โอ้โห ตีกูไอ้แม่เย็ด เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัส มาดิ มาดิมึงกู มาดิ มาดิ อืม กูรู้มึง อ้ากูตาย ควย โอเคโอเคเดี๋ยวมันวิ่งกลับวิ่งกลับ มันต้องวิ่งมาตรงเลือด อืม โอเคโอเค โอเค มึงตาย สัตว์ ตายห่าสักทีเหี้ย คืออะไรอ่ะ ให้มันแดกได้ไหม น้ำอ่ะ น้ำเหี้ยอะไรวะ น้ำเย็นดับกระหาย เออ ช่างแม่งแล้วกัน กูฆ่ามันเรียบร้อยแล้ว โอเค เส้นแดงหายแล้ว เหี้ย โอ้ กูจะฆ่ามันได้ ลากเลือดอยู่ แม่ง กูออกเลย โอเค กูออกได้แล้วนะไอ้สัตว์ แม่ง เหี้ย เออ ออก โอเค โอ้ กว่าจะออกมาได้ ฮะ อะไรอ่ะ เสียงใครวิ่ง คือเราวิ่งออก หนีออกมาแล้ว โอเค โอ้ กว่าจะจบ ตัวอย่างนะนี่ นี่แค่ตัวอย่างนะนี่ โอเค ผมจะเล่นต่อเลยนะ แต่ว่าก็คงจะตัดคลิปเท่านี้ลงแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ผมด้วย แล้วเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร